ไอ้เติ้ลมองซ้ายมองขวาไม่รู้จะไปไหนดี สัญลักษณ์ของลิเก ของเราก็คือโอ่งมังกร ตะป้อเอาไงดีเอาไงดี เข้ามาอยู่ในโอ่งอีกคนแล้วครับ ไม่มีที่หลบที่ไหนนอกจากโอ่งนะปลอดภัยที่สุด แต่ลงไปสามคนแล้วคนที่สี่มา องค์มัสวิน เขาจะหลบตรงไหน องค์พานุวัตร
จ้าเอ๋โอ้โห น้องโนอยู่นี่พี่แนทไปด้วยเว้ยเอาก่อนด้วย เฮ้ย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 ให้กูลงไปด้วยสิเฮ้ยเอามือลงไปจะโถ่เว้ย
เขาจะ เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเว้ย ทุกคนต้องไปหลบบนโอ่งฮะ
มันโง่ไหม มีโอ่งอยู่แค่ใบเดียวอะ มีใบเดียวอะ ไปตดใส่โอ่งไหม ไอ้บ้าโง่ ตดใส่โอ่งไหม
โอ้ โอ้ เฮ้ย
เหม็นตดไหม
กินตีนใครอะ โอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหโอ้โหนี่มือหรือแง่งขิงวะเนี่ย
เดี๋ยวลงไปเลย เอาลงดูนะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยหูหูหูซ้ายหน่อยอุ้ย
อ้าวเฮ้ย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 
เฮ้ย
กูว่า
เฮ้ย
มัน
ว้า
ลงมาแล้ว
ย
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
ทุกคนตอนนี้ลงมาอยู่ในโอ่งนะครับ
ว้า ดูดีๆหมดเลย <laughs> มีน้ำดี
พี่เอาหลานแฝดนะ
ว้าย